สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia กันเหมือนเช่นเคยนะครับ EP นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำน้ำหอมกลิ่น fruity นะครับผมก็เป็นน้ำหอม fruity ที่ผมเลือกมาทั้งหมด 6 กลิ่นนะครับ ที่ผมรู้สึกว่ามีโน้ตของความเป็น fruity ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็น fruity ที่มีความหลากหลายนะครับ เป็นเปรียบเสมือนผลไม้ทั้ง 6 ชนิดละกันนะครับ วันนี้ที่หยิบมา ก็อันที่จริงเนี่ย ต้องขอเท้าความก่อนเนาะว่าน้ำหอมกลิ่น fruity เนี่ยมีความเป็น synthetic นะครับ fruity หรือผลไม้เนี่ยในอุตสาหกรรมน้ำหอมเนี่ยยังไม่สามารถสกัดออกมาได้จริงนะครับกลิ่นที่คุณผู้ชม ได้ลองในโน้ตน้ำหอมไม่ว่าจะเป็นกลิ่นพวกสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่กล้วยองุ่น พีชแอปริคอตพลัม เมลอนสับปะรดแตงโมอะไรประมาณนี้ครับพวกนี้เนี่ยคือเป็น fruity ที่ยังไม่สามารถสกัด ออกมาเป็นน้ำหอมได้จริงๆยกเว้นแต่ว่าผลไม้นั้นจะเป็นผลไม้แนว citrus นะครับผม เป็นผลไม้รสเปรี้ยวเช่นส้มนะครับส้มโอ หรือว่าเป็นพืช citrus อย่างอื่นๆเช่น มะกรูดเพราะฉะนั้นเนี่ยในอุตสาหกรรมน้ำหอมเนี่ย fruity เนี่ยจะไม่เท่ากับ citrus นะครับต้องแยกแยะหรือว่าจำแนกออกเป็น2ส่วนระหว่าง fruity กับ citrus บางคนเนี่ยอาจจะยังสับสนเนาะว่าอะไรคือ fruity อะไรคือ citrus นะครับผม ก็เอาง่ายๆคือถ้าเป็น citrus เนี่ยก็ผลไม้ตระกูลส้มนะครับอย่างที่บอกส้ม แล้วแต่ว่าจะเป็นส้มสายพันธุ์ไหนก็ได้นะครับส้มเขียวหวานส้มโอ ส้มซ่าอะไรประมาณนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็น เกรปฟรุตเนาะเป็น quince ผลไม้จากทางอิตาลีอะไรพวกนี้ครับมะกรูด kaffir lime เบอร์กามอต ประมาณนี้ครับอันนี้คือเขามี aroma oil ที่เปลือกของเขาอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงสกัดกลิ่นออกมาได้ตามธรรมชาติแต่ผลไม้ที่นอกเหนือจากนี้ที่เกริ่นไปในช่วงแรกครับสารพัดผลไม้ที่นอกเหนือจาก citrus เนาะจะเป็นผลไม้ที่ไม่มี aroma oil ที่เปลือกก็เลยจะเป็นต้องมีการขึ้น accord หรือว่าเป็นการ synthetic ก็คือสังเคราะห์ขึ้นมานะครับบางกลิ่นเนี่ยก็พัฒนาต่อยอดมาจาก กลิ่นสังเคราะห์ที่มีอยู่อย่างเช่นกลิ่นพีชอย่างเงี้ยครับพีชเนี่ยก็เป็นกลิ่นที่ถูกปรับแต่งหรือพัฒนามาจากกลิ่นของโน้ตอัลดีไฮด์ ใช่ไหมครับหรือว่าอาจจะเป็นพวกลิ้นจี่อะไรประมาณนี้ครับลิ้นจี่ก็ยังสกัดไม่ได้จริงใช่ไหมครับก็อาจจะ พัฒนาหรือต่อยอดมาจากโน้ตพวกกุหลาบอะไรประมาณนี้ครับผมจริงเนี่ย fruity เนี่ยมันเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ใช้ง่ายนะครับสำหรับผม คือ น้อยคนนะที่จะรู้สึกว่ามึนเอียนอ้วกอะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย fruity เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสดใสดูมีชีวิตชีวาใช่ไหมครับ ดู juicy ดู active เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหอมตัวแรกนะครับวันนี้เนี่ยที่ผมจะ มาแนะนำนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ รู้สึกว่าปัจจุบันค่อนข้างหายากแล้วแหละแต่ว่าเป็นตัวที่ใช้ง่ายที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็คือ Givenchy นะครับ ชื่อกลิ่นว่า My Givenchy ตัวนี้ก็ ขวดนี้เนี่ยไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเคยเห็นหรือเปล่านะครับ นานแล้วแหละครับ น่าจะ discontinue ไปแล้วละมั้งนะครับผม ตัว My Givenchy ตัวนี้เนี่ยนะครับ launch มาเมื่อปี 2005 นะครับ เกือบ 20 ปีแล้วนะ Perfumer นะครับก็คือคุณ Evelyne Boulanger Top Note นะครับ ตัวนี้เนี่ยเปิดมาด้วยกลิ่นของ Red Currant ใช่ไหมครับ เป็นผลไม้ตระกูล Currant เนาะ มีแพรนะครับ แล้วก็มี Orange มี citrus เข้ามาแทรกเนาะ มี Cassia นะครับ Middle Note นะครับ มี Mimosa Lily of the Valley แล้วก็ Violet Base Note นะครับ มี Vetiver White Musk แล้วก็ Patchouli ตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่น fruity ที่ใช้ง่ายครับ แล้วก็ เบาสบายนะครับ เหมาะกับวัยมัธยมก็ใช้ได้นะครับ แบบใส่ไปทำงานไปเรียนมหาลัยเรียน มัธยมไปโรงเรียนอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ใช้อากาศร้อนอย่างช่วงนี้ได้ด้วยนะ มีความหวานหอมจากกลิ่นของลูกแพรนะครับ มีความ aquatic มาเบาๆนะครับ มีความฉ่ำจากตัว Red Currant เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามีความสะอาดนะครับ แต่ไม่ถึงขนาดแบบ soapy แบบอัลดีไฮด์นะ คือมันสะอาดแบบมีความ คล้ายๆกับกลิ่นของพวกแชมพูหรือครีมนวดผมที่มันสะอาดสะอาด แชมพูที่มันมีกลิ่นของความเป็นผลไม้กลิ่น fruity ประมาณนี้นะครับ เป็นกลิ่นที่ feminine นะครับผมจำได้ว่าตอนสมัยผมเรียนมัธยมเนี่ย มีเพื่อนผมเนี่ยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ใช้กลิ่นโทนประมาณนี้ครับ โทนที่ใช้ง่ายๆเบาสบายแบบนี้นะครับ เป็น fruity ที่ค่อนข้างสุภาพแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าไม่ทำร้ายใครเลยนะครับ ออกจะเบาซะด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัวนี้นะ มี citrus เข้ามานิดนึงแต่ว่าไม่ถึงกับเปรี้ยว ไม่ถึงกับแบบเป็น citrus แบบมาโดดเด่นอะไรขนาดนั้น จะได้ความเป็นแพรกับตัว currant ซะมากกว่านะครับ ได้กลิ่นของ Lily of the Valley ครับ มีความเป็น floral มาอ่อนๆ ติดกับความเขียวๆนิดนึงนะครับ แต่ถึงยังไงเนี่ย ผมรู้สึกว่า fruity ก็ยังดูเป็นกลิ่นที่นำกว่า floral นิดนึงละกันนะครับ แต่ข้อเสียคือ ด้วยความที่ตัวนี้ครับ มันเป็นกลิ่นที่เบาๆเนาะกลิ่นแบบเบาสบายประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความติดทนเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเอง แล้วก็เป็น EDT นะครับ ตัวนี้ก็ ฉีดแบบ ได้หลายสเปรย์นิดนึงแล้วกันนะครับ คือ 20-30 สเปรย์ผมก็ว่าเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ทำให้ มึนอะไรเลยนะครับ เป็นกลิ่นโทนเย็นๆนะครับ Fruity ส่วนใหญ่ก็ให้ความเย็นให้ความสดชื่นอยู่แล้วอะเนาะ ไม่ซับซ้อนเลยนะครับ เป็น Lily of the Valley มาเบาๆ แล้วก็มีมิโมซามาอ่อนๆ เป็น ก็คือเป็นโน้ตแบบ floral fruity แหละนะครับ แต่ว่า fruity นำละกันนะครับ สะอาดนะครับ ดูเหมือนเป็นฉีดแบบเหมือน hair mist ก็ได้นะครับ ตัวนี้คือค่อนข้างเบา ฉีดผมฉีดหมอนก็ได้ที่จริงเนี่ยมันเบานะครับ ค่อนข้างเบาเลย แล้วก็ สามารถเติมได้ระหว่างวันนะครับ แต่ว่าถ้าแบบอยู่บ้านอย่างเงี้ยครับ อยากแบบตัวหอมๆแบบฉีดเล่นๆอยู่บ้านก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้ โอเคครับ ก็เป็นกลิ่นง่ายๆเนาะ ผ่านไปนะครับตัวที่2นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาจากแบรนด์ Elizabeth Arden นะครับ ตัวนี้ก็คือในคอลเลกชันของ Green Tea นะ ตัวนี้ก็คือ Green Tea Pomegranate นะครับ ดูจากขวดจากสีก็รู้แล้วนะครับว่าเป็น fruity เนาะ Pomegranate ก็คือลูกทับทิมใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ย launch มาในปี 2019 นะครับ Perfumer ก็คือคุณ Rodrigo Floru Top Note นะครับ เปิดมาด้วยกลิ่นของทับทิมนะครับ Pomegranate มี Passion Fruit ก็คือ เสาวรสนะครับ มีความเป็น tropical นะเป็นผลไม้เมืองร้อนใช่ไหม แล้วก็มี Tangelo ก็คือเป็น ตระกูล citrus นะครับ เป็นตระกูลส้มนั่นแหละ แล้วก็มี bergamot Middle Note ก็มี Earl Grey Tea นะครับ ชา Earl Grey มี Violet Leaf Davana นะครับ มี White Magnolia Base Note มี Raspberry Bloom ก็คือเป็นดอกของต้น Raspberry นะครับ มี Mate ก็คือเป็นชาที่อาจจะติดขมนิดนึงนะครับ แล้วก็มีมัสแล้วก็มอสนะ ตัวนี้ก็ใช้ง่ายอีกเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมชอบตรงที่มันมีโน้ตความเป็นชาขึ้นมา กลิ่นจะเขียวขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็ฉีดได้เยอะๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับสำหรับตัว Elizabeth Arden ตัวนี้นะ ตัวนี้จะดูฉ่ำกว่า เป็น ผลไม้เมืองร้อนอ่ะ เป็นผลไม้แบบเราดมเรารู้สึกว่าดู สดชื่น ดู splash ดู มีความ อยากกินนะครับ ดูแบบ mouth watering ก็คือแบบ ได้กลิ่นแล้วน้ำลายสออยากกินอะไรประมาณนี้ครับ ได้กลิ่นของมีทับทิมขึ้นมานะครับ ทับทิมเนี่ยก็จะไปออกไปทางหวานนิดนึง แต่ว่า passion fruit จะไปออกไปทางเปรี้ยวเนาะ เสาวรสจะค่อนข้างเปรี้ยวใช่ไหมตัวนี้ก็เป็นแบบ เป็น fruity ที่มากับความเปรี้ยวอมหวานนะครับ มีกลิ่นชานะครับ เป็น Earl Grey Tea ก็ ถือว่าเป็น Earl Grey Tea ก็เป็นชาอังกฤษใช่ไหมครับ เป็น ชาที่ไม่ได้รุนแรงแล้วกันไม่ได้เป็นชาที่ขมมาก ถึงแม้ว่าจะมีมาเต้ที่เป็นชาแบบขมๆ แต่ตัวนี้เนี่ย ถือว่าค่อนข้างเป็นชาที่เบาๆนะครับ fruity ก็ยังนำชาอยู่นะ เหมือนชาผลไม้ที่ใส่ fruity ไปเยอะๆประมาณนี้นะครับ ใช้ง่ายอ่ะเหมาะกับอากาศร้อนนะครับ ฉีดแบบ อย่างที่บอกคือ 20-30 สเปรย์ได้นะครับ อันที่จริงตัวนี้กลิ่นดูรู้สึกว่ามีมวล ที่แน่นกว่าตัว Givenchy เมื่อสักครู่ซะด้วยซ้ำนะ ชอบความฉ่ำความจูซี่อ่ะคือผมเป็นคนที่ชอบ fruity ที่แบบดูฉ่ำๆเงี้ยดูรู้สึกว่าเหมือนเราได้กินผลไม้ที่แช่เย็นฉ่ำๆแล้วได้ กินเข้าไปเต็มปากแล้วมีความสดชื่นอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ทำร้ายใครไม่มึน ดูแบบเบาสบายด้วยซ้ำนะครับ หอมอ่ะหอมชาผลไม้เย็นๆแช่เย็น ไม่ขมนะครับเป็นชาที่ไม่ขมนะครับมากับความเปรี้ยวของ passion fruit กับความหวานของทับทิมนะครับ โอเคครับต่อมาตัวที่3นะครับ ตัวที่3เนี่ย ตัวนี้เนี่ยนะครับจากแบรนด์ ที่เป็นตัวนี้เนี่ยเป็นแบรนด์จาก Middle East นะครับตะวันออกกลางแล้วก็ มีช็อปที่บ้านเรานะครับตัวนี้ก็คือ แบรนด์ Ajmal นะครับเป็นแบรนด์มาจากดูไบนะครับเป็นน้ำหอมแบบน้ำหอมอาหรับนั่นแหละ ตัวนี้นะครับชื่อกลิ่นว่า Aurum Summer นะครับ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเคยเห็นไหมนะครับแบรนด์นี้เนี่ยเขาเคยมีเป็น kiosk อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะ เป็นน้ำหอมแบบน้ำหอมอาหรับเป็นน้ำหอมที่แบบ ขวดเนี่ยจะแบบดูแบบหรูหราดูแบบ มีความแบบดูฟุ่มเฟือยดูแบบ ยังไงอะ ดู luxury อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในคอลเลกชัน Aurum นะครับ Aurum เขาจะออกมาเยอะ Aurum Winter Aurum Summer คือตัวนี้แล้วก็มี Aurum อื่นๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเป็น Aurum Summer คือกลิ่น fruity นะครับแล้วก็ตัวขวดเขาอะครับตัวนี้เนี่ย เป็นเหมือนกับน่าจะเป็นสีแบบเหมือนทะเลเนาะมีเปลือกหอยนะครับเป็นเปลือกหอยจริงแหละเขาก็คงแบบ เอามาประดับขวดนะครับใส่ไว้ข้างในอะไรประมาณนี้แต่เปิดออกไม่ได้นะ สวยอีกแบบหนึ่งนะครับแบบขวดไล่สีแบบนี้ เปรียบเสมือนน้ำทะเลกับเหมือนกับแบบ sunset ไหมหรือว่า sunrise ครับแบบสีส้มแบบเหมือนดวงอาทิตย์กำลังขึ้นหรือกำลังตกอะไรประมาณนี้นะตัวนี้นะครับ launch มาในปี 2020 ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้บอก perfumer มานะครับว่าใครเป็นคนปรุง ส่วนในโน้ตนะครับ ตัวนี้เนี่ย top note เนี่ยมีกลิ่นของ red fruit ก็คือเป็นผลไม้สีแดงนะครับ มีแอปเปิลมีแพรเบอร์กามอตแล้วก็ mandarin orange middle note มี orange blossom rose peony osmanthus jasmine note มี musk vanilla sandalwood cedar แล้วก็ moss โน้ตก็ดูเยอะอยู่ประมาณนึงแต่ว่า ผมอาจจะไม่ได้กลิ่นแบบ ซับซ้อนเท่ากับโน้ตที่เขาบอกมานะ แต่ผมจะได้กลิ่นความเป็น เบอร์รี่เป็นผลไม้ที่ฉ่ำมากนะครับสำหรับตัวนี้ ฉ่ำหวานฉ่ำ เป็นผลไม้สุกแบบ ผลไม้เมืองร้อนด้วยนะแบบเป็นในนี้คือเขาบอกเป็นผลไม้สีแดงก็ได้เหมือนกัน แล้วก็รวมมากับผลไม้เมืองร้อนอย่างเช่น passion fruit ก็ได้นะครับ แต่เป็นผลไม้สุกที่เอามารวมกันน่ะ เป็นผลไม้รวม ดมแล้วเหมือนเครื่องดื่มพวกสมูทตี้ครับ สมูทตี้แบบสมูทตี้ผลไม้รวมแบบ mix fruit อะเป็นผลไม้เมืองร้อนเอามาปั่นรวมกัน แล้วก็ แช่เย็นใช่ไหมเป็นผลไม้แบบใส่น้ำแข็งเย็นๆอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ดื่มในวันที่อากาศร้อนๆหรือดื่มแบบ ริมทะเลอะไรไปเที่ยวทะเลสั่งแบบน้ำแบบสมูทตี้ผลไม้อะไรมาทานอย่างเงี้ยครับ สดชื่นนะครับ คือ ดมแล้วน้ำลายไหลเหมือนกันนะครับ คือแบบดมแล้วต้องกลืนน้ำลายอ่ะมัน ดมแล้วอยากกินเลยประมาณนี้ mouth watering น้ำลายสอนะครับ ฉ่ำมากเหมือน ค็อกเทลผลไม้ฉ่ำๆก็ได้นะครับ เหมาะกับอากาศร้อนมากเลยอ่ะ คือเขาสื่อความเป็นซัมเมอร์ได้ดีนะครับ ฉ่ำแบบ ฉ่ำ หวานฉ่ำ juicy splash แบบ สดชื่นมาก คือหลับตาแล้วนึกถึงแบบกำลังดมน้ำผลไม้จริงๆอ่ะครับ คือแบบ เอาไปแช่เย็นออกมาแล้วก็แบบดื่มอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือ ฉ่ำมากนะครับ ชอบมากเลยตัวนี้เป็น fruity ที่แบบ ค่อนข้าง fruity จัดนะครับ จัดในที่นี้คือกลิ่นไม่ได้รุนแรงนะ คือเป็นความเป็นผลไม้ที่ดู จัดจ้านนะครับ แต่ไม่ได้ถึงกับฉุนหรือว่า มึนนะ เหมือนตกลงไปใน บ่อผลไม้ก็ได้ครับ บ่อผลไม้แบบ ผลไม้รวมมีทุกอย่างเลยประมาณนี้ผลไม้หลากสีประมาณนี้ครับ ดมแล้วอยากกินเลยนะครับผม ยิ่งแบบอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าถ้าฉีดแล้ว ต้องแบบว่าดู สดชื่นดู active ดูมีชีวิตชีวานะครับ โอเคครับ ถัดมานะครับกลิ่นที่ 4 แล้วนะครับกลิ่นนี้ครับก็คือมาจากแบรนด์ Lanvin นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็น fruity ที่ อาจจะไม่ได้แบบ fruity จัดมากเท่าไหร่ แต่ก็ออกแนวสดชื่นสะอาดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คือ Lanvin Modern Princess Blooming นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นของแตงโมนะ ตัวนี้นะครับ launch มาเมื่อปี 2020 นะครับ Perfumer คือคุณนาตาลีลอสัน Top Note นะครับ มีกลิ่นของ Watermelon นะครับ แตงโม มี Mandarin Orange แล้วก็ Pink Grapefruit Middle Note มี Damask Rose Jasmine แล้วก็ Osmanthus Base Note มี White Musk แล้วก็ Cedar นะครับ ตัวแตงโมเนี่ยหรือว่า Watermelon เนี่ยเนาะก็ มันเป็นกลิ่นที่พัฒนามาจากโน้ต carvone นะครับ carvone cascarone อะไรประมาณนี้กลิ่นของ aquatic กลิ่นน้ำประมาณนี้นะครับ เราคงตีความเป็น แตงโมผ่านกลิ่นที่มีความจุยซี่ความฉ่ำน้ำใช่ไหมแตงโมเป็นผลไม้ที่มีน้ำเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่แปลกที่ทาง perfumer หรือในอุตสาหกรรมน้ำหอมเนี่ยเขาจะตีความออกมาแบบเป็นโน้ตแบบ aquatic นะครับสดชื่น ozonic อะไรประมาณนี้ แตงโมแตงโมจริงๆเป็นแตงโมแบบ ไม่ถึงกระแดงมากเป็นแตงโมที่แบบ สีแบบละเลื่อละเลื่อไม่ถึงกับแบบหวานจัดอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็คือกลิ่นแตงโมที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับแล้วก็ อาจจะมีความเป็น rose มานิดนึงนะครับผมเบาๆแล้วก็ตัวเกรปฟรุตนิดเดียวครับ citrus มาประมาณนึงเหมือนช่วยมาเสริมความเป็น fruity นะ ให้มันดูมีมิติคือแตงโมมันเป็นผลไม้ที่ ดมแล้วก็รู้สึกหวานหอมดูฉ่ำก็จริงแต่ในขณะเดียวกันมันก็ดูแล้วกลิ่นมันค่อนข้างแฟลตอ่ะมัน ค่อนข้างมีความ plain นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะมีโน้ตตัวอื่นแบบ fruity หรือผลไม้ตัวอื่นเนี่ยเข้ามาเสริมมาตัดให้มันดูมีมิติมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ หอมใครที่ชอบทานแตงโมใช่ไหมครับแตงโมก็เป็นผลไม้ที่แบบว่าเราทานแล้วรู้สึกว่าดูแบบ เย็นใช่ไหมครับเป็นผลไม้โทนเย็นเนาะ เหมือนแตงโมที่เอามาแช่เย็นประมาณนี้นะครับ แต่ไม่ถึงกับหวานมากนะครับ สะอาด aquatic กลิ่นเหมือน เราอาบน้ำมาใหม่ๆก็ได้นะครับแล้วก็มีกลิ่นแตงโมเข้ามาแทรกอะไรประมาณนี้ ใช้ง่ายๆนะครับ ใช้แบบ วัยรุ่นเด็กๆ 17-18 ก็ใช้ได้นะครับ หอมนะครับผมอ่ะ โอเคครับ ต่อมา ตัวที่ 5 แล้วนะครับ ตัวที่ 5 ตัวนี้นะครับ เป็นกลิ่นของเชอร์รี่กันบ้างแหละนะครับ เชอร์รี่เนี่ยมันเป็นโน้ตผลไม้ที่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่า กลิ่นเขาค่อนข้างออกไป ทาง ดูหวานแบบ เขาเรียกเราหวานติดกูมองนิดนึงแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้เหมือน โน้ตผลไม้ที่เรารู้จักที่ผ่านๆมานะครับ ตัวเชอร์รี่ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นน้ำหอมจากแบรนด์ Guess นะครับ ชื่อกลิ่นว่า Seductive Red ขวดแบบสีแดงสดเลยนะ เชอร์รี่เนี่ยมันก็เป็นโน้ตผลไม้ที่ค่อนข้าง เป็นเอกลักษณ์อะครับ unique ก็คือดมแล้วแหละ เราก็รู้เลยแหละว่าเป็นเชอร์รี่ใช่ไหม จะไม่เหมือนผลไม้ตัวอื่น เช่นดมแล้วเอ๊ะมันคือเบอร์รี่หรือเป็น currant นะ หรือเป็นอะไรประมาณนี้ แต่เชอร์รี่เนี่ยมันเป็นโน้ตที่ค่อนข้างแบบ unique ครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ตัวนี้เนี่ย launch มาในปี 2021 นะครับ Perfumer เนี่ยไม่ได้บอกนะครับว่าใคร Top Note นะครับ ตัวนี้มีเชอร์รี่อัลมอนด์นะครับ2ดูโอคู่หูต้องมาด้วยกันอยู่แล้วระหว่างเชอร์รี่กับอัลมอนด์ใช่ไหม แล้วก็มี pink pepper นะครับ Middle Note มี cherry blossom ก็คือดอกซากุระดอกเชอร์รี่นั่นแหละ มี violet แล้วก็ magnolia Base Note มีวานิลา tonka bean แล้วก็ sandalwood นะครับ แล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับสำหรับแบรนด์นี้เนี่ย เชอร์รี่นะครับ แต่ ผมรู้สึกว่าเป็นเชอร์รี่ที่ไม่หวานนะครับ คือไม่ได้หวานเลี่ยนจนเกินไปอ่ะ โอเค มันอาจจะมีวานิลา มี tonka bean แต่ก็สามารถแบบ คุมความหวานให้มันอยู่ในระดับที่สำหรับผมเองเนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่า โอเคยังพอได้อยู่นะครับ คือไม่ใช่เชอร์รี่ที่หวานเจี๊ยบแบบพวก เชอร์รี่ไซรัปของแบรนด์ โปรดใช่ไหมตัวนั้นใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเชอร์รี่ที่หวานไปเลยใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นเชอร์รี่ที่มากับอัลมอนด์มีความ nutty นะครับผม เป็นเชอร์รี่ที่อาจจะ เป็นเชอร์รี่ไม่ใช่เชอร์รี่แบบสุก จนแบบคล้ำๆสีช้ำๆอะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นเชอร์รี่แดงๆหน่อยนะครับ มีความกูมองนิดๆนะครับ จากตัววานิลากับ tonka bean ที่เข้ามานะ ตอนแรกฉีดเนี่ยผมนึกถึงน้ำหอมของCloud ครับของ Ariana Grande อ่ะที่จะเป็นกลิ่นแบบกูมองกลิ่นแบบ เป็นกลิ่นพวก coconut อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้มีความคล้ายคล้ายอยู่ในช่วงแรกช่วงเปิด แล้วก็ใส่เชอร์รี่เข้าไปประมาณนี้นะครับ มีความ boozy อ่อนๆ นิดๆไม่เยอะครับผม เชอร์รี่มันเป็นผลไม้ที่สำหรับผมเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างหวานนะครับ มีความแบบออกแนว จะดู dark dark หน่อย ดูมี mysterious นิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ จะไม่ได้เป็นผลไม้ที่ดูแบบ splash ดูฉ่ำน้ำ ดูสดชื่นเท่ากับ ผลไม้ที่ผ่านๆมานะครับ ทั้ง 4 ตัวที่ผ่านมาเนี่ยก็คือสดชื่น อันนี้จะเป็นออกแนวแบบกูมองออกไปในโทนแบบ มืดๆกลางคืนนิดนึงนะครับ หวานแต่ว่าไม่ได้หวานจัดยังพอได้อยู่นะครับ ฉีดอากาศร้อนเนี่ยก็สักประมาณไม่เกิน 10 สเปรย์โอเคได้นะครับ ถ้าห้องแอร์ก็ฉีดได้นะครับ ปกติเลยนะ กูมองนะครับแบบ หวานๆประมาณนี้ครับ เป็นขนมแล้วก็ เป็น เขาเรียกว่าเป็นพวก ขนมหวานที่มีกลิ่นเชอร์รี่อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ต่อมาตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับจากแบรนด์ Boucheron นะครับ ขวดสีแดงอีกเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็คือ Quartz en Rouge นะครับจาก Boucheron ตัวนี้นะครับ Boucheron เนี่ยก็เป็นกลิ่นของราสเบอร์รี่นะครับ ก็เป็น กลิ่นที่ดูมีความฉ่ำความหวานอีกกลิ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ launch มาในปี 2019 นะครับ Perfumer นะครับก็คือคุณมิเชล อาเมเรก แล้วกับคุณไมรีน อาเรน Top Note นะครับ ตัวนี้จะมี tangerine นะครับ ส้มเขียวหวานใช่ไหมแล้วก็มี red apple มี pear แล้วก็เบอร์กามอต Middle Note นะครับ มี rose blackcurrant แล้วก็ orris Base Note มี raspberry patchouli marshmallow แล้วก็ musk นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกลิ่น fruity กลิ่นผลไม้มากับความเป็นกลิ่นแบบ gourmand ของมัชเมลโล่นะครับ หอมหวาน เป็นกลิ่น fruity ที่ค่อนข้างดูเป็นอีกระดับหนึ่งครับ คือเป็น fruity ที่ดมแล้วรู้สึกว่า มีความแพงในเนื้อกลิ่นอะคือ อาจจะไม่ได้เป็นแบบ fruity ขี้เล่นมาก ไม่ใช่ fruity แบบสดชื่นสดใสแบบตัวแรกๆที่ผ่านมาใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยเป็น เราได้กลิ่น patchouli มาครับ patchouli เนี่ยมันเหมือนกับ เป็นตัวที่ทำให้น้ำหอมเนี่ยมีความ หรูหราตามความรู้สึกผมนะ แล้วก็จะมีพวกกุหลาบเข้ามาเป็น rose ใช่ไหมครับ แล้วก็มัชเมลโล่ก็จะให้ความแบบละมุนนวลๆอะ powdery อ่อนๆ เป็น fruity แนว ออฟฟิศ ใส่แบบเป็นแบบทำงานออฟฟิศเป็นกลิ่นของผู้หญิงนะครับ เป็นออกแนว feminine เลย แล้วก็ เป็น fruity ที่อาจจะไม่ได้ดูขี้เล่นดูเด็กมาก คือแบบวัยโตอย่างเงี้ยแบบผู้ใหญ่ แบบ 20 กว่าๆ30 ใส่ได้นะครับ เป็น fruity ที่ ไม่ได้แบบดูเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดดูหวานฉ่ำ juicy มาก แบบพวกสมูทตี้ผลไม้อะไรขนาดนั้น เป็น fruity ที่แบบว่า ค่อนข้างกลมกลืนมากับ โน้ตความเป็น floral กุหลาบอะไรประมาณนี้กับโน้ตพวก กูมองอื่นๆในนี้ครับ ดูเป็นผู้หญิงสวยอ่ะผู้หญิงทำงานโดยออฟฟิศที่ดู ใส่ชุดสีแดงก็ได้ แต่อาจจะไม่ใช่แบบเป็นผู้หญิงแรงนะ คือแบบ ใส่สูทแดงๆประมาณนี้ครับผม แล้วก็ดูแบบ เป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเองประมาณนี้นะครับ หอม เป็น fruity แบบผู้ใหญ่อะไม่ใช่ fruity เด็กๆละกันนะครับ กลิ่นดูมีความเป็น fruity แบบน้ำหอม niche ประมาณนี้นะครับผม หอมดีครับตัวนี้อ่ะคือราสเบอร์รี่มันเป็น กลิ่นที่ ให้ความหวานนะเป็นผลไม้ที่ออกแนวหวานนะครับในน้ำหอม แล้วก็พอมันมาเจอกับพวกมัชเมลโล่ซึ่งเป็นขนมมวลเบาเนาะมัชเมลโล่มีความ powdery อะไรประมาณนี้ครับ หวานหน่อยๆมันก็ดูแบบดูหอมหวาน ดูเป็นผู้หญิงแบบมีชีวิตชีวากระฉับกระเฉงขณะเดียวกันก็ยังแบบติดหวานๆอยู่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับผม หอมดีครับ หอมดี โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับน้ำหอมกลิ่น fruity ที่ผมได้เลือกมาทั้งหมด 6 กลิ่นนะครับผมก็ เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าเป็น fruity ที่มีความชัดเจนในเนื้อกลิ่นของความเป็นผลไม้เนาะ ส่วนถ้าถามผมว่าในบรรดา 6 กลิ่นเนี้ยครับ กลิ่น fruity ตัวไหนที่เราดมแล้วเราอยากกินมากที่สุดใช่ไหม ผมรู้สึกว่าผมให้ตัวนี้แล้วกันอย่างที่บอกไปครับ Aurum Summer เป็นน้ำหอมแบบจาก Middle East แต่แบบกลิ่น fruity แบบค่อนข้าง real นะครับ มีความ realistic นะครับ ก็คือเป็นผลไม้จริงๆเลยนะครับ ดมแล้วอยากกินเลยนะ ส่วนตัวที่ชอบมากที่สุดของความเป็น fruity นะครับ ก็คือตัวสุดท้ายตัวนี้แหละครับ Boucheron ตัวนี้แหละ มันเป็น fruity ที่แบบว่า มีความแพงขึ้นมาหน่อยหนึ่งอะออกแนว niche brand ประมาณนี้ครับ เป็นผู้ใหญ่นะครับ เป็น ไม่ใช่แบบวัยเด็กขี้เล่นแบบแก่แดดแบบ ร่าเริงอะไรขนาดนั้น คือเป็นผู้ใหญ่ ที่แบบว่าเอาไว้ทำงานไว้ออฟฟิศแบบ working woman น่ะนะครับ แล้วก็อยากจะมีกลิ่นแบบ fruity ประมาณนี้ นะครับ ก็เป็น fruity ที่สวยสวยหรูนะครับสำหรับ Boucheron ตัวนี้นะครับ โอเคครับก็ สำหรับคุณผู้ชมล่ะครับชอบกลิ่นน้ำหอม fruity กลิ่นไหนบ้างนะครับก็ลองมาพูดคุย นะครับมาคอมเมนต์กันก็ได้นะครับผมส่วนกลิ่นอื่นๆเนี่ยที่เหลือก็เป็น fruity แบบใช้ง่ายๆประมาณนี้นะครับ ส่วนกลิ่นเชอร์รี่เนี่ยก็เหมาะกับกลางคืนเนาะแบบเป็นโทนแบบหวานๆกูมองเหมาะกับอากาศเย็นๆกลางคืนอย่างนี้นะครับ โอเคครับก็สำหรับ EP นี้นะครับผมคงขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมคงขอลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ